ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ได้เดินทางมาวัดภูทอกเนาะค่ะอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะคะพี่น้องเด้อค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ มื้อนี้มาเบิงความสวยความงามของวัดว่าอารามก็สิมีตัวดีตัวเด็ดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดสิพาชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง สวยๆๆ
คนพาด้วย เด้อเป็นพวกเขาเจ้า
จะได้มันจะได้อีกบรรยากาศนะ
เฮ้ย ตอน สร้างไงลงมาสัมภาษณ์ดูคนคือบ่อื่น
โอ้
นี่มันสิออกยูทูบอยู่นี่ เพิ่นสัมภาษณ์ไปแล้วเพิ่นจะพออีกทางนึงอยู่นี่
<laughs> มาเด้อมาให้สัมภาษณ์เด้อพ่อ
ขึ้นมาจังไดจังไดอยู่
เออ
ค่ะแม่นแม่น
บักเรื่องตกน้ำมันสิขึ้นบ่ได้
<laughs>
นั่นเหมือนกันนะ เออ ตกลงนี่ได้มุดเอาสองคนแล้ว เออเดี๋ยวก็จะเอาไปถามดู ลายกล้องลายกล้อง
แล่นเล่น
บอกพ่อตาซื้อเลขอันที่ว่าเพิ่นให้สามตัวมาแน่ลูก เลขตัวละตัวที่ว่าเพิ่นให้สองตัวไหมเอ้ยสามตัวสุดท้ายมันของเราไหมที่เราเออนั่นล่ะฟังนี่ลูก
หวานช่วยช่วย
ที่เขียนไว้
เออมันสิได้ไรเรา มันพ่อโล่งโล่งสบาย
ตัวเดียวกันบ่กับตัว เอออันนั้นอันเดียวกันบ่
นอนหลับไปนอน
อันเดียวกันบ่กับตัวนี้
ดี
อันเดียวกัน
ดูหนังฝรั่งภาคไทยดูหนังฝรั่งภาคไทยดูกัน
โอ้เออนี่แหละนี่แหละ
ตาฝานี้จะปล่อย
อ่ะเออบอกไว้ซื้อไว้เลย ถือแค่
น่าน่าว่า
อืม
เสร็จเลยจะมาไทยเดี๋ยวสับซีมา
ค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
ถ่ายรูป
ไปได้ ค่ะเทิงๆที่เฮาเหลียวเห็นนั่นธงปลิวแวะๆอยู่หั่นพี่น้องค่ะก็สิเป็น ถ้าเฮาย่างขึ้นไปครบเบิดซุชั้นเนาะค่ะพี่น้องก็ สิเหลียวลงมาเห็นทิวทัศน์อย่างสวยงามเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะอยู่อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬเด้อค่ะภูทอกนะคะพี่น้องค่ะอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬเฮานี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่อยากมาเที่ยวก็มาได้เนาะค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวก็ พากันหลั่งไหลมาบ่ขาดสายค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแต่ว่าทาง แอดมินบ่ได้ขึ้นนะคะพี่น้องค่ะเคยขึ้นไปฮอดแล้วนะคะพี่น้องก็ เอาการคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะต้องฝึกร่างกายมาให้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่อยขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อเพราะมันหลายชั้น เสื้อสียางฮอดเทิงชั้นสุดท้ายพุ่นเด้อค่ะพี่น้องพุ่น ส่องไปเห็นแต่ธงปลิวแวะๆอยู่พุ่นล่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้ตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะของเซียนกุมภวาปีมาฝากมาตอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะคุณแม่ท่านใดที่แคปหน้าจอบ่เป็นเนาะค่ะก็อย่าลืมเตรียมสมุดปากกาไว้เขียนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขเพิ่นให้มาสามหางแข็งๆเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องท่านใดมักก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะห้าสี่แปดเจ็ด หนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเด้อค่ะพี่น้องบ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะทางทีมงานทางช่องก็อยากให้มีโชคมีหมานเนาะค่ะ บ่ว่าอาจารย์ได้เด็ดอาจารย์ได้ดังอาจารย์ได้ดีเนาะค่ะบ่ว่าสิอยู่ซอก ใดเนาะค่ะหลืบใดเนาะค่ะหรือว่าถ้ำใดเนาะค่ะในป่าในเขาในดง ไปตามให้เบิดค่ะพี่น้องค่ะว่าแต่ให้เลขถูกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าอาจารย์เพิ่นสิไปอยู่แก่ใดของโลกเนาะค่ะพี่น้องก็นำหาจนพ้อพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ว่าแต่เลขถูกเนาะพี่น้องเนาะค่ะเลขเขาเนี่ยนำหาให้ฝากต้อนเนาะค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะสำหรับ คุณแม่หรือว่า เอฟ ซี บางท่านเนาะค่ะแคปหน้าจอบ่เป็นเนาะค่ะ ก็เขียนไว้เลยเด้อค่ะ ห้าสี่แปดเจ็ด หนึ่งศูนย์ค่ะ ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะแอดกาอยากให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะพี่น้อง มาเก็บภาพบรรยากาศ กะบ่พลาดที่สิหาตัวดีตัวเด็ดไปฝากไปต้อนเนาะค่ะ พูนเห็นเขาเจ้าขึ้นเทิงผู้ทอกเห็นแต่เสือแดงแวบๆอยู่พุ่นพี่น้อง เคยขึ้นไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนั้นแอดเคยมาขึ้นเทื่อนึงแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็เลยเก็บเก็บบรรยากาศฝากตอนอย่างเดียวค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะที่อยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อค่ะเพราะว่าทางวัดเพิ่นก็เปิดตลอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็มีคนมาเที่ยวมาหยังเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ มีคนมาเที่ยวมาหยังเรื่อยๆค่ะเพิ่นก็เฮ็ดมาตรการดีเนาะค่ะจุดคัดกรองก็มีเด้อค่ะพี่น้องค่ะจุดคัดกรองก่อนเฮาสิเข้าวัดเข้าว่านี่ก็ ถือว่าเพิ่นได้ทำการ ฆ่าเชื้อเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็น ตู้ฆ่าเชื้อ วัดอุณหภูมิเนาะค่ะก็คือว่าเพิ่นก็ safe แล้วก็ป้องกันเต็มที่คือกันเนาะค่ะเดินทางมาก็บ่ต้องห่วงว่าสิมาติดโรคติดภัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเที่ยวได้เด้อ เพิ่นก็ safe คือกันเนาะค่ะบ่มีผู้ใดอยากติดค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดก็ safe ไผ safe มันเนาะค่ะพี่น้อง
เด้อพระเอกคนผู้ใส่หมวกเด้อคนเฮ็ดมันที่แม่
<laughs> ไผน่าสิให้สัมภาษณ์แน่นี่พ่อ
ยืนใส่หมวกนั่นนั่นนั่นบางนั่น
<laughs>
คอยพูดมากไป
มานั่งในแกงสี
เออ
กำลัง
ผู้ผู้ผู้นั่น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 บางนั่นตามขวานมากเลยบางนั่นล่ะ
<laughs>
พอแกเป็นผู้ตะกุด ฝ่าด่านมันที่ไม่หักคุณ
ใช่ใช่ค่ะพ่อ
นั่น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 กำลังจะลงมั่งใช่หรอ
<laughs>
ละละก้มกูจูกูจูอยู่นั่นใส่กันดำๆนั่น
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อค่ะ
ครับ เดี๋ยวหน้ามาใหม่
มือแรกจะคอยปวดเบิ่งดอก
ค่ะจังใดก็กดเบิ่งให้ได้เด้อ
ครับครับ
ค่ะนี่ยังบ่แล้วดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะถ้าแล้วดีก็คือสิสวยงาม มากๆนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะไปต่อพี่น้องไปต่อแอดสิพาไปเที่ยวไปชมต่อค่ะ ไปไปเอามุมพุ่น ค่ะ อันนี้ภูทอกนะคะ พี่น้องค่ะ ภูทอกอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดเนาะค่ะ อยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าทางวัดเพิ่นก็มี มาตรการเนาะค่ะ ที่เข้มงวดเนาะค่ะบ่ว่าสิตรวจวัดแอลกอฮอล์ หรือว่า โอ้ย ตรวจวัดอุณหภูมิ <laughs> บ่ผิดกับพี่น้องค่ะ ตรวจวัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็สิมีเครื่อง เครื่องฆ่าเชื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะคะที่เขามาเที่ยว หรือว่ามาชม บรรยากาศในวัดสวยๆงามๆจังซี่เนาะค่ะบ่ว่าสิขึ้น ไปเทิงภูทอกพุ่นเนาะค่ะพี่น้องสูงๆพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะก็สิได้เดินทางมาอย่างปลอดภัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าทางวัดเพิ่นกะ กาดบ่ตกค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ทำการตรวจวัด หรือว่าฆ่าเชื้อเป็นอย่างดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะจังไดกะ ฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะคลิปนี้เนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วเนาะค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่านเนาะค่ะครอบครัวฮงเฮืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะบ่ว่าสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้มีแต่คำว่าเฮ่งเฮ่งรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ